สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย แดดแท้ว่า มื้อนี้คือฮ้อนแท้ว่า เอาโจ้ยังบ่หยุดเลย เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่เนาะ อันนี้ ไป แม่จะพาไปดูต้นทุเรียนเนาะ แม่ปลูกไว้นะ เป็นไงมั่ง แดดขนาดนี้มันจะเหลือไหม ไม่ใช่มันจะตายแดดหรือ โจ้ตัดหญ้านะคะ หญ้าก็รกรกพี่น้องเอ้ย แค่ 2 เดือนแล้วนี่ ปล่อยไว้นี่ ตัดรุ่นนี้แล้วก็คงจะหมดแล้วล่ะ เบิ่งเด้อ กกมะขามแม่เบ้ออยู่หั่นนะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นทุเรียนเนาะ เห็นบ่กกมะขามแม่น่ะ อย่าไปตัดกกมะขามแม่ได้ ย่านเพิ่นตัดกกมะขามเด้อพี่น้อง กกมะขามปลูกอยู่ไสวะ ไสน้อ โอ้ย อยู่ใกล้เครื่องแล้วเด้อ เห็นบ่ต้นมะขามแม่น่ะ ฮะ มันตัดต้นมะขามแล้วบ่ ไสต้นมะขามแม่น่ะ ปลูกไว้อยู่นี่ไปไสเลย หาม ต้นมะขามอยู่ไสค่ะ อ๋อ คือหาบ่พ้อแล้วพี่น้อง ค่อยปลูกไว้อยู่ไสวะ ต้นมะขาม บ่แม่นเราตัดแล้วบ่ บ่นะ เออ ต้นมะขามหวานปลูกที่นี่ แม่นอยู่นี่อยู่บ่วะ ปลูกอยู่ไส ได้ปลูกอยู่บ่อยู่นี่เนาะ หาต้นมะขามพี่น้อง แล้วจะพาไปเบิ่งต้นทุเรียน หลงแล้วว่าตัวเองปลูกอยู่ไสต้นมะขาม มันหญ้ามันหกหลาย บ่ใส่ปุ๋ยอยู่ หรือว่าบ่แม่นตรงนี้บ่ หรือว่าไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่า ลืมคาวแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูต้นทุเรียน โอ้ย ทุเรียนข่อย พี่น้อง เนี่ย เอาต้นทุเรียนมา อ้าว เป็นใบ ทำไมใบมันเป็นเหี่ยว โอ้ย มันเหี่ยวเลยนะนี่พี่น้องเอ้ย จะได้เอาน้ำมาหดแล้วนี่ ใบมันเหลืองแล้วนี่ มันจะรอดไหมนี่ โอ้ย ต้องเอาน้ำมารดแล้วนี่ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมารดแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย ใบมันจะเหลืองแล้วนี่ โอ้ย เมื่อวานนี้ฝนก็ตกใส่อยู่เจ้า ทำไมมันเหลืองแบบนี้นะ มันจะรอดให้ไหมนี่ ต้นทุเรียนนี่ เหลืองแล้ว ใบเหลือง ต้นนั้นเหี่ยวแล้ว จะต้องเอาน้ำมารดแล้วล่ะ เอาขวดน้ำมาฝังไว้ เจาะขวดน้ำมาฝังไว้ก่อน ต้นมะม่วง โอ้ย ต้นมะม่วงก็ตายไหม นี่ก็กล้วยก็ออกลูกแล้วพี่น้องเอ้ย กล้วยก็ออกลูกแล้ว ต้นทุเรียนค่อยเหี่ยวแล้ว ค่อยจะเอาน้ำมารดแล้วเนี่ย จะต้องเอาไอ้นั่นมารดแล้วล่ะ เอาขวดน้ำมาฝังไว้แล้ว มีร่มแล้ว แต่พอมันเข้าหน้าแล้งมาก็ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่านี่ โน่นต้นโน้นน่ะเหี่ยวมากเลย แต่ต้นนี้ยังไม่เท่าไหร่ ต้นโน้นมันแดดส่อง แต่ต้นนี้มันได้ต้นกล้วยบัง ได้ต้นกล้วยเป็นเงาอยู่ มันเหี่ยวแล้วต้องเอาน้ำมารดแล้วล่ะ สงสัยต้นมะขามต้นนั้นจะตายหรือเปล่าเนาะ หาไม่เจอ ต้นมะขามหวาน ตรงนี้ก็ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงไม่ตายเลย ต้นมะม่วงนั่นน่ะ ต้นมะม่วง แต่ต้นทุเรียนนี่เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นก่อนกลับจะต้องเอาน้ำมาใส่แล้ว เอาน้ำมารด ทุเรียนค่อยเหี่ยวแล้วนะ เหี่ยวเฉาแล้ว ต้นนี้ยังไม่เท่าไหร่ได้ ต้นนั้นนี่เหี่ยวมากเลย เอาใบกล้วยมาถมไว้ก็ยัง ตัดใบกล้วยถมๆ ไว้ เมื่อวานฝนก็ตกอยู่ ทำไมมันเหี่ยวแบบนี้นะ แดดจัด แดดร้อนมากเลยพี่น้องเอ้ย แดดอีหลี โอ้ย ต้นกล้วยเนี่ย กล้วยข่อย ต้นนี้นะมันเหี่ยวมากเลย จะต้องไปทำขวดน้ำแล้ว ทำขวดน้ำเจาะเป็นรูเป็นรู แล้วก็เอาน้ำใส่มาฝังไว้แล้วเนาะ ต้องแขวนไว้แล้ว ต้องให้ออกซิเจนแล้ว ไม่ได้แล้ว ต้องทำแล้ว ไม่นั้นเดี๋ยวมันเหี่ยวหมดเลย เนี่ยใบมันเริ่มไอ้นี่แล้วอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะเอาใบกล้วยปกคลุมไว้หรือเปล่า กล้วย ฮะ กล้วยมันขึ้นราหรือเปล่า เนี่ยมันเหี่ยวเฉาเลย แต่ดินก็ชื้นอยู่นะ ดินก็ยังชุ่มอยู่เลย ดินก็ยังไม่ได้แห้งเท่าไหร่ ตัดใบกล้วยออกเยอะไปหรือเปล่า นี่แม่ตัดใบกล้วยออกไง เนี่ยตัดใบกล้วยเตียนออกหมดเลย ก็เลยทำให้ต้นทุเรียนแม่ ไอ้นี่โดนแดดไปเยอะหรือเปล่าเนาะ นี่ต้นกล้วยตรงนี้ก็งามได้หลายเครือมากเลยนะ หลายเครืออยู่เด้ นี่พยายามปลูกกล้วยเพื่อจะเอาต้นไม้ลงแบบนี้แหละค่ะ FC จะเอาปลูกกล้วยให้เต็มหมดแล้วก็หาต้นไม้ หาต้นพันธุ์ไม้อย่างอื่นมาลงใส่นี่ เนี่ยลงใส่แบบนี้ แต่ต้นนี้กับต้นโน้นอ่ะ มันจะเป็นยังไง มันจะรอดให้หรือเปล่านี่ ดูแล้วมันจะไม่รอดแล้วนี่ ต้องไปหาน้ำแล้ว ต้องไปเอาน้ำมาใส่แล้วล่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาน้ำมาใส่ต้นทุเรียนแล้วเนาะ เอาขวดเจาะขวดเป็นรูมาฝังไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ